สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้นะคะพวกเราชาวชาญยนต์นะคะ จะพาทุกท่านนะคะ ไปออกทริปนะคะห้าที่กินในอำเภอสว่างแดนดินนะคะ ด้วยงบ
หนึ่งพันบาทค่ะ
เดี๋ยวนะคะ เราจะไปกับรถคู่ใจของเรานะคะ เราทีมสาวๆนะคะ ไปด้วยรถนี้เลยนะคะ pcx หนึ่งร้อยหกสิบ
ส่วนชายหนุ่มอย่างเราก็จะเป็น ADV350 ดุดันไม่เกรงใจใคร
ไปกันเลยค่ะ
ไปเลยครับ
แต่แต่แต่เราจะไปแบบธรรมดากันไม่ได้นะคะ วันนี้เราจะมีการนะคะจับนะคะระหว่างทริปนะคะว่าระหว่าง pcx หนึ่งร้อยหกสิบ กับ เอ ดีวีสามห้าศูนย์นะคะ
อ่า เอดี วีสามห้าศูนย์ครับว่าสองรุ่นนี้อัตราการใช้เชื้อเพลิงจะเป็นยังไงจบทริปเรามาดูกันนะครับ
สถานที่กินที่แรกของเราก็คือ
บ้านสวนกระเบกมล
บ้านสวนเสวตกมล อาหารก็
อร่อยนะคะแล้วก็บรรยากาศคือดีมากนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ต้องห้ามพลาดนะคะ เป็นจุด เช็คอิน สถานที่กินที่หนึ่งในอำเภอสว่างแดนดินของเรานะคะ
ใช่
ที่ทุกคนถ้าใครได้มาอำเภอสว่างต้องอย่าพลาดค่ะ
บอกเลยว่า ใช่สำหรับใครที่อยากมานะคะ ก็ร้านจะตั้งอยู่ระหว่างเส้นทางนะคะสองดาวไปสว่างแล้วก็สว่างมาสองดาวนะคะ ผ่านมาเจอแน่นอนค่ะ เพราะว่าบรรยากาศร้านคือสวยมากๆนะคะ แล้วก็มีป้ายตั้งอยู่ด้านหน้า
ใช่เป็นยังไงบ้างคะหนุ่มๆอาหาร
อร่อยครับอิ่มอยู่ครับ <laughs> ชอบบรรยากาศครับบรรยากาศดีครับ
<laughs>
เดี๋ยวเรานะคะ รอดูที่ต่อไปนะคะ ว่าเราจะพาไปที่ไหนนะคะ เดี๋ยวเราไปกันเลยค่ะ ค่ะและนี่ก็เป็นร้านที่สองของเรานะคะ ก็เหมาะสำหรับเป็นเหมือนคาเฟ่นะคะ ของคนที่แบบว่ามาชิลๆชิคๆกันหน่อยนะคะ เพราะว่าเป็นสไตล์ที่แบบว่าเรียกได้เลยว่าเปลี่ยนไปตามเทศกาลนะคะ ไม่ว่าลูกค้าจะสั่งธีมไหนนะคะสำหรับเมนูอาหารนะคะ อยากรู้ว่ามีอะไรน่าทานบ้างเดี๋ยวตามไปดูข้างในกันนะคะ ไปกันเลยค่ะ
อ่า อันนี้คือเราสั่งเมนูอะไรไปคะ
มันก็จะมียำทะเลค่ะพี่กิ่งแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยคือทางร้านเขาแนะนำมาค่ะหมูตกครก
อ่า
คือที่แรกที่เดียวในสว่างเลยค่ะ
เดี๋ยวเราไปชิมกันค่ะ เป็นยังไงบ้างคะพี่หนุ่มอาหารสองอย่างคือว่า
อร่อยครับ อร่อยผ่านครับ
ค่ะ
เป็นเมนูแนะนำทางร้าน
เมนูแนะนำ
เมนูแนะนำทางร้านที่สุดยอดครับ หมูตกคกใช่ไหมครับ
หมูตกหมูร้องยังไงคะ
อูดครับ
หมูตกหกร้องอูด
ครับสำหรับใครที่อยากมาชิมหรือว่ามาชมบรรยากาศนะครับ ร้าน theblock ถ้ามาจากเส้นพังโคนก็เลยสี่แยกองค์ดำมานิดนึงก็เลี้ยวซ้ายนะครับโอ้ยเลี้ยวเลี้ยวขวานะครับเลี้ยวขวาสามคืนสามกอ
ฮะ เลี้ยวซ้ายไม่ใช่เหรอคะ
จะเห็น เลี้ยวซ้าย
เลี้ยวเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย
เออเลี้ยวซ้ายค่ะ <laughs> เลี้ยวซ้ายเข้ามาซอยเล็กๆค่ะค่ะก่อนก่อนก่อนเข้าซอยจะมีร้านหมูกระทะสาม
สังเกตร้านหมูกระทะสามกอ จะเป็นซอยเล็กๆเราต้องสังเกต
ใช่
กอ
ดีๆ
ใช่ค่ะแล้วก็สำหรับร้านก็เปิดทั้งกลางวันแล้วก็กลางคืนนะคะอย่า
ใช่
เปิดตั้งแต่
บอกว่าอาหารอร่อยมาก
ร้านเปิดตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงเป็นต้นไปนะคะร้านเปิดทุกวันค่ะลูกค้าเข้ามาแวะเวียนหรือชมถ่ายรูปเช็คอินที่ร้านได้เลยอาหารอร่อยแบบอร่อยแบบนี้จริงๆร้าน
และเราก็จะไปร้านที่ สามการไปเลยค่ะ
สาม ไปกันเลย
สำหรับตรงนี้ก็จะเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของอำเภอสว่างแดนดินเรานะครับ ก็จะเป็นทั้งคาเฟ่แล้วก็เป็นทั้งรีสอร์ทนะครับ ก็ตอนนี้ก็ยังสร้างไม่เสร็จนะครับ ก็จะเป็นเครื่องบินนะครับ แล้วก็รีสอร์ทรอบข้างนะครับ ประมาณนี้ ก็จะสร้างเสร็จน่าจะประมาณกลางเดือนเมษาที่จะถึงเนาะนะครับสำหรับในตารางงานที่ที่เขาลงไว้ในเพจเนาะนะครับ ประมาณนี้เดี๋ยวถ้าเสร็จแล้วก็ค่อยมาติดตามชมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ
แล้วเราก็จะไปต่อกันที่สถานที่สี่ค่ะไปกันเลย
ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงกันแล้วนะคะ ที่แก้วขวัญคาเฟ่นะคะ บอกเลยว่าตอนนี้บรรยากาศในร้านดีมากๆนะคะ ส่วนเมนูนะคะ เราจะพาไปชิมเมนูไหนนะคะ เดี๋ยวเข้าไปดูกันนะคะ ว่าเราจะสั่งอะไรวันนี้ ไปเลย
ตอนนี้เราก็กำลังสั่งเมนูน้ำกันนะคะจากที่เรากินอาหารคาวมาหลายร้านวันตอนนี้เราก็จะมากินของหวานค่ะจะไปกินน้ำค่ะ
ได้แล้วนะคะสำหรับเมนูเย็นๆหวานๆของเรา
ครับสำหรับใครที่จะมาแก้วขวัญคาเฟ่นะครับก็ถ้าถ้ามาจากเส้นอุดรนะครับก็เลยสว่างออกมานะครับก็ก่อนถึงยูนิงมอให้เลี้ยวซ้ายนะครับเลยเลยแขวงการทางสว่างมาหน่อยหนึงนะครับ
ซอยเลี้ยวซ้าย
ซอยเลี้ยวซ้ายนะครับเข้ามา
เข้าบ้านของชาตินะคะ
เข้าบ้านหนองชาติเข้ามานะครับก็วิ่งตรงมาเลยนะครับวิ่งตรงพอถึงสามแยกก็ให้เลี้ยวซ้ายไปอีกที่หนึ่งนะครับก็จะถึงแก้วขวัญอ่ามีป้ายบอกทางอยู่นะครับก็เข้ามาเช็คอินเข้ามาชมวิวสวยๆกันได้นะครับกาแฟอร่อยนะครับประมาณนี้เลยเครื่องดื่ม
เขามีป้าย ต่อไปนะคะเราจะพาไปที่ไหนเดี๋ยวเราไปกันเลยค่ะ
เดี๋ยวติดตามชมครับ
และแล้วเราก็มาถึงสถานที่กินที่สุดท้ายของเราวันนี้ค่ะ พันนาบุรี
ตัวนี้ก็จะอยู่ห่างจากตัวอำเภอสว่างประมาณสิบกิโลนะครับสิบกิโลเศษๆประมาณนี้เนาะ
เป็นไงคะขับรถสนุกไหมคะพี่หนุ่ม
สนุกครับสนุกครับสำหรับตัวสามห้าศูนย์ต้องบอกว่าสนุกมากเลยครับ
เอ ดี วี ก็ไม่แพ้เหมือนกันค่ะสำหรับสาวๆมันลาวโอ้ไม่ใช่
<laughs>
พี ซี เอ็กซ์ ของเราก็ไม่แพ้เหมือนกันค่ะสำหรับสาวๆของเราเหมาะกับพวกเราเหมือนกันค่ะสบายๆเนาะเดี๋ยวเราเข้าไปดูเมนูกันเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
ค่ะเราก็มาถึงสถานที่สุดท้ายของเราแล้วนะคะซึ่งเราก็สั่งเมนูอาหารมาแล้วนี่เลยเป็นของหวานนะคะ
ใช่ค่ะตบท้ายด้วยของหวาน
มีพาย พายมะพร้าว
ก็จะใช่ค่ะแล้วก็อันนี้เลยค่ะ
เค้กลูกตาลแล้วก็เครปสายลุงนะคะตัวนี้ก็บอกเลยว่าเราจะมาสรุปค่าใช้จ่ายให้ฟังกันว่าที่เราไปมาเราหมดกันเท่าไหร่นะคะประมาณ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะคะเพราะว่ามัน หนึ่งพันหนึ่งร้อย กว่าๆนั่นเองนะคะซึ่งที่เราพูดว่า หนึ่งพัน เราพูดเล่นนะ
ใช่ค่ะที่แจ้งเบื้องต้นไปก่อนหน้านี้ที่แบบว่างบแค่ หนึ่งพัน บาทอันนั้นก็คือเราเล่นนะคะเด็กกำลัง <laughs> วัยกำลังกินเนาะค่ะก็เกินงบบ้างนิดหน่อยไม่เป็นไรนะคะ
ใช่ นิดหน่อย ค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับห้าที่กินที่เมืองสว่างแดนดินนะคะก็เดี๋ยวเราจะมาเล่าถึงนะคะ feeling การขับนะคะว่าขับซ้อนเป็นยังไงขับเดี่ยวเป็นยังไงนะคะแล้วก็มาพูดถึงในส่วนของอัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันด้วยนะคะเดี๋ยวเราจะให้คู่ที่ขับไปเป็นคู่นะคะของฝั่งหญิงพูดก่อนนะคะฝั่งฝั่งชายต้องรอก่อนนะคะ
อ่าได้ได้ได้
ในส่วนของ พี ซี เอ็กซ์ ตัว หนึ่งร้อยหกสิบ ของเราค่ะ ของเนยเนี่ยเนยจะซ้อนกับผู้จัดการไต อ่าอัตราการสิ้นเปลืองนะไม่เปลืองเลยอยู่ของเราแค่ไปกลับนะแค่สี่สิบกิโลค่ะ
ประมาณ สี่สิบกิโล น้ำมันหมดไปสองขีด
ใช่ค่ะ แล้วก็เวลาที่เราจะออกตัวหรือว่าแซงนะไม่มีปัญหาอะไรเลยออกตัวง่าย แล้วก็ไม่ไม่อืด
รวมๆแล้วก็ถือว่า
รวมๆแล้ว ใช่
ถือว่าถือว่าขี่ดีใช่ไหมคะ
ก็ แมนค่ะ
ค่ะ
ค่ะก็สำหรับน้องอันนะคะ ขับขี่ไปคนเดียวนะคะ feeling บอกเลยนะคะ ว่าตอนที่ออกตัวนี่คือรถพุ่งดีมากๆนะคะ จังหวะที่เราจะเร่งแซงก็คือไม่มีปัญหาการทรงตัวการควบคุมรถต่างๆ นี่ก็คือดีมากๆนะคะ ยิ่งไปคนเดียวยิ่งขับสนุกนะคะ อัตรานะคะ สิ้นเปลืองน้ำมันนะคะ อยู่ที่ สี่สิบสี่ กิโลเมตรต่อลิตรซึ่งวันนี้น้องอันไปทั้งหมด สามสิบเก้า กิโลนะคะ โอ้โห ถือว่าเป็นการขับที่ดีมากๆนะคะ วันนี้เดี๋ยวไปทางหนุ่มๆเลยค่ะ
ครับสำหรับ ADV350 นะครับก็ไปลองมาแล้วเนาะการขับขี่ feeling นะครับก็ดีนะครับ การออกตัวนะครับบิดติดมือนะครับบิดมันมากนะครับ แล้วก็การเร่งแซงไม่ต้องห่วงเลยนะครับ ก็คือแตะนิดๆก็พุ่งแล้วนะครับ อัตราการสิ้นเปลืองนะครับ วันนี้ก็ขับไปทั้งหมด หกสิบหก กิโลนะครับ ก็มีออกเส้นทางขากลับเนาะก็จะมีออกออกนอกเส้นทางเพื่อไปขับ อ่าเพื่อไปลองความเร็วด้วยนะครับ ก็บิด top speed ของผมอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ ประมาณนี้เนาะด้วยน้ำหนักที่ประมาณ เก้าสิบห้า กิโลเนาะอัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันผมขับอยู่ก็ ยี่สิบเจ็ดจุดหก กิโลลิตร ความเร็วที่เฉลี่ยอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ แล้ว คุณ เบย์เป็นไงบ้างครับ
ครับดีครับสนุกสนุกดีครับ
ขับดี สนุกดีนะ
ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับทริปนี้นะคะของเราที่กิน ห้า ที่กินในอำเภอสว่างแดนดินนะคะสำหรับทริปหน้านะคะ เราจะพาไปที่ไหนนั้นนะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ เดี๋ยววันนี้เราต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ